สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญได้ไปเยี่ยมลูกสาว ลูกสาว ได้วัคซีนเข็มที่3ค่ะ ได้สายมากเลย เพราะว่าเขาไม่สบายบ่อย เขาได้ยาแรงๆทุกครั้งที่เขาไม่สบาย เขาไม่สบายเกือบทุกอาทิตย์ แล้วเขาก็ได้แต่ยาแรงๆ คือเขาเรียกว่า ไม่ใช่เพนิซิลลิน แต่ว่า antibiotika แล้วภูมิต้านทานเขาก็ ไม่แข็งแรง เพราะว่ายาแรงๆน่ะมันฆ่าภูมิต้านทานของเขาด้วย เพราะว่าเขาก็นอนติดเตียง แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ นอนนิ่ง อยู่ แล้ว ลำไส้ก็ไม่เดิน ก็ต้องสวนตูดทุกวันนะคะเพื่อนๆ พูดง่ายๆว่าสวนทุกวันตั้งแต่เล็กๆมาแล้ว แล้วก็ อีกไม่นาน เขาก็จะผ่าตัดอีกค่ะ เขาผ่าตัดเจาะท้อง ตอนนี้ก็2รู รูใส่อาหาร รูใส่น้ำ ใส่ยา เมื่อก่อนนี้เขาใส่สายยางทางจมูก ทีนี้จมูกเขาเปื่อยมันเป็นแผลค่ะ เพราะมันหลุดอยู่เรื่อย ที่มันหลุดนะเพราะว่า เขาชัก เวลาเขาชักทีไรแล้ว ร่างกายเขาจะ เขาเรียกว่ายังไง คือร่างกายเขาจะ produce น้ำมูก คือน้ำเมือก ร่างกายมันจะเป็นของมันเอง พอเขาเป็นน้ำเมือกมันก็จะเหมือนน้ำมูก ที่เหนียวๆ แล้วสายยางของเขามันก็จะหลุดออกมาบ่อย หลุดออกมาก็แย่แย่ไม่หวาดไม่ไหว ทีนี้ จมูกเขาก็เปื่อยเนาะ เขาก็เลยต้องเจาะท้อง2รู เจาะรูแรก ก็ข้างบนกระเพาะใหญ่ ก็เป็นฝาเปิดปิดให้อาหาร ให้น้ำให้ยาทุกสิ่งทุกอย่าง เจาะรูที่2ก็ เจาะใต้ท้องน้อย ส่วนรูที่2นั้นเขาสวนตูดไม่ไหว ตูดก็ด้านหมด ลำไส้ก็ด้าน แล้วก็ไม่ work ด้วย ด้านแล้วยังไม่ work อีกเขาก็เลยเจาะเพื่อที่จะสวนฉีดน้ำฉีดน้ำเกลือฉีดน้ำยาเข้าไปเพื่อที่จะหล่อลื่นลำไส้ใหญ่ ให้มันออกง่ายๆ ทีนี้มันก็ไม่ไหวอีกแล้วค่ะเขาทำมาหลายปีแล้ว เขาก็เลยจะผ่าตัด ครั้งนี้เขาจะเอาถุงวางไว้ข้างนอกร่างกายคือเขาเรียกว่า กระเพาะขี้พูดง่ายๆขอโทษทีนะคะเพื่อนๆหรือว่า กระเพาะอุจจาระ เขาจะเอามาไว้ข้างนอก ท้องเขา เวลาเขา กินอะไรเข้าไปแล้วมันย่อยพอย่อยเสร็จแล้วอาหารนะมันจะ เคลื่อน ทำงานกลายเป็นอุจจาระแล้วก็ จะลงไปที่ท้องของเขาเลยคือโดยไม่ต้องสวน แล้วทวารหนักของเขามันก็จะปิดอัตโนมัตินะคะถ้าไม่ใช้มันก็จะปิด แล้วก็รูเล็กๆที่อยู่ใต้ท้องตรงนี้ค่ะ รูที่สองที่เจาะครั้งที่สองน่ะ มันก็จะปิด เพราะว่าต่อไปเขาก็จะใช้ กระเพาะอาหาร ที่มันทำงานของมันเอง แต่ต้องเปลี่ยนทุกวันค่ะ ยายเพ็ญก็เคยทำให้ผู้ใหญ่เคยทำงานเกี่ยวกับดูแลคนแก่นี่แหละ ก็เปลี่ยนให้เขาทุกวันวันละครั้ง ขนาดผู้ใหญ่เขายังเป็นแผลเปื่อยได้เลยค่ะเพราะว่าพลาสเตอร์น่ะ แกะเข้าแกะออกแล้วมันก็ เปื่อย ก็ทายาทาครีม ก็นั่นก็ปัญหาอีกส่วนหนึ่งค่ะ แต่เขาบอกว่ามันจะดีขึ้น จะได้ไม่ต้องสวน แต่ที่ยายเพ็ญจะออกมาเล่านี้ก็คือว่า ยายเพ็ญได้ไปเยี่ยมลูก เขาได้วัคซีนเข็มที่3ที่เขาได้ช้านะเพราะอาการเขาไม่ดี ก็เลยมีการเลื่อน เวลาตลอดจะให้เขาอาการดี แต่ครั้งนี้ ถึงเขาจะ กินยา แอนติไบโอติกาอยู่ ยาแรงๆแต่ก็ต้องฉีด เพราะเขามีเวลาน้อยนิดเวลาน้อยมากเลยค่ะ ที่เขาอาการดียิ้มแย้มแจ่มใส แต่เขาต้องฉีดค่ะเพราะว่าถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้เขาไม่สบายบ่อย ก็เลยยอมให้ยาสองอย่าง มันชนกัน ยาฉีดโควิด กับยาแอนติไบโอติกาฉีดไปด้วยกันเลย ทีนี้ก็สังเกตอาการเอา ยายเป็นอยู่นั่นพักหนึ่ง ก็ดูอาการ ทีนี้ พนักงานเขาก็ มาพูดด้วยมาคุยด้วย ก็เลยบอกว่าให้เขาดูอาการหน่อยนะบอกว่า ยายเพ็ญจะกลับบ้านแล้ว ตอนนั้นพ่อเขาก็อยู่ตรงนั้นค่ะพ่อเด็ก เขา ก็มีการปะทะกันนิดหน่อย แต่ยายเพ็ญไม่ตอบ เพราะว่าถ้ายายเพ็ญตอบไป มันก็ยิ่งจะกลับมา มันเหมือนกับว่า ไปต่อไฟให้ไฟลุกกระพือขึ้นเปล่าๆ พ่อของเด็กเขาเป็นคน อาฆาต เขาก็บอกยายเพ็ญแล้ว ว่า จะไม่ให้อภัยยายเพ็ญเลย เขาโกรธมากตั้งแต่ยายเพ็ญย้ายออกมา ช่วงตอนที่อยู่ในห้องลูกสาวอยู่นั้น เขาก็หัวเราะเยาะ เขา พูดมุบมับมุบมับ มุบมิบมุบมิบ คืออยากจะให้ยายเพ็ญรำคาญ เหมือนกับว่า เขาพูดในทำนองว่าสมน้ำหน้าแล้วเขาก็พูด กับยายเพ็ญว่า เป็นไง มีปัญหากับ แฟนเธอเหรอ เขาว่าอย่างนี้ยายเพ็ญก็ไม่ตอบ แล้วเขาก็ พูดอีกพูดเยาะเย้ย พูดเยาะเย้ยพูดเสียดสี เหมือนกับว่าซ้ำเติมยายเพ็ญ เขาได้โอกาสซ้ำเติมเขาก็ซ้ำเติม นะ ยายเพ็ญก็ใส่เสื้อผ้า เสื้อข้างนอกนะคะเสื้อกั๊กข้างนอก ทีนี้ก็ เดินออกมา พอเดินออกมาเขาก็ เดินออกมากักอยู่ตรงประตูออก ก็ยืนอยู่ข้างในด้านใน ยายเพ็ญก็เดินผ่านเขาก็ทำเป็น เสียงดังขึ้นพูดดังๆ เขากลัวว่ายายเพ็ญจะไม่ได้ยิน พูดคำเยาะเย้ยนั่นแหละ เพราะว่าเห็นว่ายายเพ็ญไม่ตอบก็คิดว่าคงไม่ได้ยินเขาก็พูดดังๆยายเพ็ญก็เดินผ่านเข้าไปก็ ก้มหัวลงเงี้ยขี้เกียจฟัง เพราะว่ามันเป็นแต่คำไม่ดี มาเยาะเย้ยกันว่า เห็นยายเพ็ญมีปัญหาแล้วก็มาซ้ำเติม พอยายเพ็ญเปิดประตูออกไป มีการเปิดประตู ตามยายเพ็ญตะโกนใส่อีก ตะโกนใส่อีกพูดเรื่องแฟนยายเพ็ญที่ยายเพ็ญอยู่ด้วยนี่แหละ ก็เลยไม่อยากจะฟัง ไม่อยากหันหลังกลับไปมองแก เดินตรงแล้วก็กลับเลย เชื่อเลย ก็เคยทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันน่ะที่ทะเลาะกันนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกค่ะเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่อง ที่เขาหาปัญหา มาให้ปัญหาก็ไม่ใช่ว่าปัญหาอะไร ปัญหาของแกก็คือ การแก้แค้น แกหาโอกาสแก้แค้นยายเพ็ญ แต่ยายเพ็ญก็พยายามไม่ติดต่อ ตอนแรกอะติดต่ออยู่เพราะว่ามีปัญหา เรื่อง ปัญหาเรื่องครอบครัวเนาะเกี่ยวกับลูกนี่แหละ ก็ติดต่อกับแกเพราะว่าอยากจะประสานงาน ยายเพ็ญไปประชุมกับพนักงานแผนกดูแลลูกน่ะ ไปก็ พูดถึงลูกอันนี้ลูกคนเล็กนะคะ อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่ง ไปยายเพ็ญก็สู้ไม่ไหว เพราะภาษาก็ไม่แข็งแรง แล้วก็ system ของเขายายเพ็ญก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เขาเป็นคน เจ้าของประเทศน่ะเขาก็รู้เรื่องใน system มากกว่าก็คงจะช่วยได้ ยายเพ็ญไปก็ไปร้องทุกที ไปร้องไห้ที่นั่นเหมือนกับคนจนปัญญา นั่นแหละสุดท้ายก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะแต่ก็กว่าจะได้ก็มีเหตุมีปัจจัยให้ โอ้ย หมาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ เขาพามาเดิน ตกใจยายเป็นยิ่งกลัวหมาอยู่ทั้งอ้วนทั้งตัวใหญ่ดูแข็งแรง กลัวค่ะเขาวิ่งใส่ยายเพ็ญถึงตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่า ยายเพ็ญกลัวหมามากๆไปละ <laughs> คนที่ก็เห็นยายเพ็ญก็มองยายเพ็ญแล้วก็ ยิ้มให้เขาคงจะมองออกนั่นแหละว่ายายเพ็ญกลัวหมา นั่นแหละก็ ปะทะกับแกนั่นแหละค่ะ มีปัญหากัน ไม่เคยจบไม่เคยสิ้นสักที อยากจะเป็นเพื่อนกับแก แกก็เป็นพ่อที่ดีของลูก แต่แกจะมา แกก็เป็นสามีที่ดีของยายเพ็ญเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนนี้ ตั้งแต่เราอยู่ด้วยกัน แต่พอยายเพ็ญย้ายออกมา มันก็ไม่เหมือนเดิม คือ กลับตาลปัตรเลย หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละ ยายเพ็ญก็พยายามเป็นเพื่อน แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแกจะคอยเสียดสียายเพ็ญประจำ เวลายายเพ็ญตอบไปก็เป็นฟืนเป็นไฟ ตอนหลังก็เลยปล่อยให้แกว่า อยากจะว่าอะไรก็ว่า เมื่อยก็หายว่าเองนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ แกไม่เมื่อยสักที <laughs> แกไม่ยอมเมื่อยสักที <laughs> ก็เลย <laughs> ทนไป <laughs> ยายเพ็ญขอบคุณมากๆค่ะ ที่ให้ไอเดียดีๆ ให้ข้อคิดดีๆ ยายเพ็ญจะ เอามา คิด ศึกษา พิจารณา ยายเพ็ญก็พยายามปลอบใจตัวเอง เพื่อความอยู่รอดของชีวิตแต่ละวัน ชีวิตคือการต่อสู้ ชีวิตคือการเดินทาง ขอบคุณ มากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคน จง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทอง มั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปในกาลบัดนี้แล้วด้วย เทอญสาธุค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อน เจอกัน โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ